สวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอหว้านใหญ่ที่เคารพครับกับผมนายสมศักดิ์บุญจันทร์นายอำเภอหว้านใหญ่ ขอแถลงสถานการณ์ครับเรื่องของโรคระบาดนะครับซุมื้อนี้นะครับเรื่องโควิด ในทั่วโลกของเฮา ก็ถือว่าเป็นระลอกใหม่ระลอกที่3เนาะนะครับก็ทะลุเกือบ3ล้านคนแล้วสำหรับประเทศไทยเฮาสะสมมากตอนนี้นะครับ 33,200 กว่าคนนะครับตั้งแต่15 ธันวาคม 2563 จนฮอด15 เมษายน 2564 นะครับเฉลี่ยช่วงนี้ครับมื้อละ1,000 คนนะครับสิเห็นได้ว่า สถานการณ์ต่างๆยังมีความ รุนแรงและก็น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ผมเองอยากจะขอเรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องครับว่าในเขต มุกดาหารบ้านเฮานะครับโดยเฉพาะอำเภอหว้านใหญ่ของเฮาณมื้อนี้ครับวันที่16 เมษายน 2564 เพิ่มขึ้นมาเป็น3รายนะครับก็เป็นมาจากพื้นที่เสี่ยงคนแรกนั่นแหละครับถึงเฮาเอามากักตัวไว้บ้านนะครับแต่ว่าพี่น้องเฮาก็มายามผู้มายามอยู่เฮือนก็ติดไปนำกันนะครับผู้ติดผู้ที่3ก็เป็นแม่นะครับผู้อยู่นำกันนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่ มีความใกล้ชิด สนิทสนมนะครับกับครอบครัวนี้หรือเขาก็ให้เขามาดำเนินการ ตรวจประวัติคัดกรองเพื่อผมสิได้ให้ทางสาธารณสุขให้ทีมงานนะครับของเฮาได้ไปดูแลนะครับไปตรวจแล้วก็มีการตรวจหาเชื้อเพื่อส่งตรวจต่างๆเพื่อเป็นการป้องกัน ที่สำคัญนะครับ มาตรการที่เฮาได้เฮ็ดนะครับ เรื่องของทุกท่านที่มีความเสี่ยงสูงนี่ผมได้พาพี่น้องนะครับ ขอความร่วมมือพี่น้อง ได้กักตัวไว้อยู่เฮือนเจ้าของนะครับ ซึ่งก็มีหลายรายนะครับที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างจริงจังนะครับบางรายนะครับบ้านสภาพบ้านบ่เหมาะสมผมก็ส่งไปที่ ศูนย์โลคอนอยู่ที่จังหวัดนะครับเพราะว่าถ้าเอาไว้นำกันมันอาจสิเฮ็ดให้ เกิดปัญหามีเชื้อแพร่ขยายผลออกมานะครับ ผมเองขอกราบเรียนนะครับเนื่องจากว่า มาตรการที่อำเภอ ในกำหนดควบคุมนะครับให้พวกเฮาทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตาม ครับสำหรับกรณี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเฮานะครับอำเภอเฮาก็ได้มีมาตรการในการควบคุมในการสอบสวนโรคโดยได้เปิดหอประชุมรับคัดกรองหากลุ่มเสี่ยงนะครับ ที่เข้าไปสัมผัสรายที่1และรายที่2นะครับ ซึ่งก็มีผู้มาแสดงตน900กว่าคนนะครับผลตรวจออกมาแล้วก็ถือว่าโชคดีนะครับยังเป็นลบนะครับก็มีบวก เพิ่มเติม1รายนะครับเป็นแม่ของรายที่1นะครับซึ่งก็ได้มีการ ตรวจสอบกันอีกทีนึงนะครับว่าสิมีผู้มาเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันอีก จากคนนะครับเพื่อเป็นการป้องกันในมาตรการในครั้งนี้นะครับ ผมเองก็ขอ ให้พี่น้องที่เฮาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงนั้นนะครับเฮาต้องมีการตรวจกันอีกเทื่อนึงก็คือวันที่17 เมษายนที่จะฮอดนี้นะครับเพื่อยืนยันนะครับความชัดเจนก็ฝากพี่น้องที่ถูกกักกันโตนะครับให้ทุกคนได้รับทราบนะครับว่า ผู้ที่อยู่บ้านนะครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงการไปใกล้ชิดกับผู้อื่นหรือกับผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่อยู่เฮือนนำกันนะครับ หยุดการเฮ็ดงานหรือหยุดกิจกรรมต่างๆทางสังคมก่อนนะครับ เวลามีไอมีจามก็ขอให้ปิดปากปิดจมูกใส่ทิชชู่ทุกครั้งนะครับ มีการ ห้ามรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะครับแยกใส่ของส่วนโต นะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับ แยกห้องนอนออกจากครอบครัวออกจากครัวเรือนนะครับจาก ในพี่น้องในเฮือนเฮานะครับทำความสะอาดที่พักนะครับ อันนี้ก็คือมาตรการหลักๆใหญ่ๆนะครับที่เฮาอยากเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดไว้ ก็ฝากผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับที่เขามา พื้นที่มุกดาหารของเฮาหรือพื้นที่อำเภอหว้านใหญ่ของเฮานะครับเมื่อเขามาเขตพื้นที่ขอให้สแกน QR code นะครับData มุกนะครับ อันที่2ก็รายงานโตกับท่านกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านอสม.นะครับหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับเพื่อที่ได้สอบสวนและทำประวัติตามมาตรการ ควบคุมโรคนะครับถ้ามาจาก พื้นที่สีแดงก็จะได้มีการกักตัว14 มื้อนะครับเพื่อเป็นการ ตรวจหาโรคแล้วก็เป็นการกักบริเวณไว้เพื่อเป็นการคัดกรองเพื่อความละเอียดนะครับผมมีความเป็นห่วงหลายนะครับ อย่าลืมครับสำหรับ พี่น้องทั่วๆไปนะครับ เรื่องของโรคระบาดมันมีความรุนแรงนะครับมันแพร่ได้ง่าย นะครับเฮาสิออกไปไสมาไสทางสังคม ก็ขอให้ ใช้ความระมัดระวัง อยู่ห่างกันไว้นะครับอยู่ห่างกันหลายอย่าไปเบียดไปเสียดกันไปซื้อของในตลาดนี่นะครับให้สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากเฮือนนะครับทุกหม่องเด้ครับบ้านเฮานะครับถ้าบ่ใส่แมสใส่หยังเข้าไปบ่สวมหน้ากากอนามัยนี่ ตลาดนี่ผมห้ามเด็ดขาดครับนะครับถ้าบ่มีแมสผมบ่ให้เข้าตลาดนะครับมีการเช็คอุณหภูมิ อยู่เป็นประจำหม่องใดมีหม่องเช็คไปเช็คเบิ่งครับแต่เจ้าของมีไข้มีไอมีจามมีป่วยเพื่อสิได้ ตรวจสอบเจ้าของแล้วก็แจ้งหมอเพิ่นโดยด่วน นะครับให้ล้างมือบ่อยๆทำความสะอาดด้วยเจลหรือน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ลงทะเบียนในไทยชนะนะครับทุกครั้งที่ไปในสถานที่ต่างๆ ฝากด้วยความหวังดีนะครับจากท่านนายอำเภอหว้านใหญ่ฝากพี่น้องทุกคนผมเป็นห่วงขอให้ดูแลซึ่งกันและกัน ตรวจสอบซึ่งกันและกันเอาใจใส่กันครับรับผิดชอบต่อส่วนร่วมนะครับ ให้พี่น้องทุกคนนะครับจงซอยกัน บ่อีกจักมื้อโรคภัยก็สิหายไปถ้าพวกเรา ซอยเหลือกันดูแลกันนะครับให้ความร่วมมือกับมาตรการที่ทางภาครัฐได้กำหนดออกมาขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ